สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ช่อง Gingpai Horo หรือกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะวันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักของคนวันศุกร์ประจำเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2562 นะคะ ค่ะอันนี้เป็นคลิปที่อาจารย์ได้อธิษฐานจิตและเปิดดวงไว้แล้วนะคะก่อนอื่นอาจารย์ ขอกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ Subscribe นะคะกดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ ค่ะ อาจารย์จะพยากรณ์เป็นแนวทางนะคะให้เป็น guideline นะคะก็ให้มีสติในการเอาไปปรับใช้นะคะ โอเคนะคะอาจารย์แยกคำพยากรณ์เป็นแถวที่1ดวงชะตาของคนวันศุกร์แถวที่2เป็นดวงคนรักของคนวันศุกร์นะคะค่ะเรามาดูพลังงานการ์ดใบแรกเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนวันศุกร์ยังมีความรู้สึกรักและห่วงใยนะคะ ยังมีความคิดความฝัน7ถ้วยกับ Judgment อยากให้คนรักนะกลับมานะคะเฝ้ารอนะอาจจะบางท่านJudgment การไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานเทพเทวดาพลังงานจักรวาลนะคะเพื่อที่จะให้ความรักสมหวังให้คนที่เราเฝ้ารอคอยอยู่เนี่ยกลับมาเพราะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักมันจบแล้วจริงๆอ่ะไพ่เดทมันไม่มีการติดต่อนะคะมันเหมือนอยู่คนละโลกไปเลยมันเงียบมันนิ่งสนิทนะคะไพ่อัศวินเหรียญนะคะถึงแม้ว่ามันจะมี action ของไพ่ที่เหมือนม้ามันก้าวแต่พอขยายด้วยไพ่ Death มันก็แปลว่าสิ่งที่เคยมีความเขาเรียกว่าความเคลื่อนไหวมีอะไรที่ดีต่อกันตอนนี้มันนิ่งจริงนะคะไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น8ดาบมันแปลว่าถูกสตาร์ฟถูกตรึงเห็นไหมคะ มันเคลื่อนไหวไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็คือบางคนก็ถูกบล็อกไปแล้วเราก็ไม่รู้จะไปติดต่อช่องทางไหนกับเขาอยู่นะคนวันศุกร์ก็มีสถานการณ์ที่ก็คือรออย่างเดียว รอฟ้าเปิดรอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเพราะคุณยังรักเขาแบบล้นหัวใจอ่ะอาจารย์มองนะคะคุณเฝ้ารอเขาคุณเจ็บปวดกับสิ่งที่เป็นอยู่คุณหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้นอกจากพึ่งบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมไพ่ใบนี้นะคะเป็นพลังงานของเทวดานางฟ้าก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะเรามาดูตำแหน่งคนรักของคุณบ้างว่าเอ๊ะทำไมเขาหายไปไหนอ่ะนะคะเขาคิดอะไรอยู่เขาเป็นยังไง นะคะไพ่ขึ้นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าแปลว่าเขาก็วุ่นวายใจและยุ่งยากใจพอสมควรในสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนะคะไพ่ สี่เหรียญเนี่ยอาจารย์มองว่าเขายังห่วงใยคุณอยู่เหมือนกันแต่แล้วความ ห่วงใยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีพลังงานมากพอที่ จะทำให้เขาหยุดอยู่ที่ตัวชาววันศุกร์นะคะเพราะว่าในที่สุดแล้วไพ่10เหรียญเป็นไพ่ Family ครอบครัวเขาอะนะคะไพ่2เหรียญมันแปลว่า คนรักเก่าหรือคนที่เขาเคย รักกันมาก่อนใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อนก็ได้นะอยู่ๆก็ return กลับมาพูดคุยขอคืนดีนะคะ6เหรียญกับ2ถ้วยแล้วเขาก็ใจอ่อนกลับไปซะด้วยนะคะอาจารย์ก็เลยมองว่าคนรักของคนวันศุกร์ได้กลับไป return กับสิ่งเก่าๆเขากลับไปเริ่มต้นมีความรักความสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งเห็นไหมคะว่าเป็นไพ่2ถ้วยนะคะเป็นไพ่6เหรียญแล้วก็เป็นไพ่10เหรียญเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงเขาได้ตัดสินใจ ไปคืนดีกับสิ่งเก่าๆของเขาแล้วนะตอนนี้เพราะนั้นความสัมพันธ์ กับ คนวันศุกร์เองก็เลยต้องนิ่งชะงักเหมือนไพ่4เหรียญใบนี้นะคะมันก็แปลว่าความไม่มั่นคงละตอนนี้นะคะไพ่2เหรียญนะคะยืนอยู่บนเส้น เชือกแค่เส้นเดียวนะคะมันก็ไม่สามารถที่จะมั่นคงได้ไพ่อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่คือคนรักของคนวันศุกร์ทีนี้อาจารย์จะขยายไพ่ต่อความสัมพันธ์จริงๆแล้ว คนรักของคนวันศุกร์กับคนวันศุกร์เนี่ยแหละ เดือนมกราเนี่ยตกลงสถานการณ์ที่เป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงไปต่อยังไงนะคะ โอเคนะคะอาจารย์ขอไพ่ขยายเพิ่ม จะไปต่อกันยังไง ไพ่ใบที่1นะคะในไพ่อัศวินไม้เท้าเนาะใบที่2 6ดาบ ใบที่3 7เหรียญอ่ะดูใบสรุป อ้าวถ้าอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องบอกให้ ทำใจแล้วล่ะค่ะนะคะเพราะตำแหน่งสรุปเป็น4ถ้วยที่ไม่ได้ดั่งใจละ นะคะอัศวินไม้เท้าเนี่ยอาจจะแปลในแง่ของความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสได้ข่าวข่าวบ้างนะคะเพราะไพ่ไม้เท้ามันคือ ข้อมูลได้และเป็นไพ่ action ของไพ่การเดินทางการเคลื่อนไหวนะคะ6ดาบแปลว่าสิ่งเก่าๆอาจจะกลับมาคุยกลับมาอะไรแต่ความสัมพันธ์เป็นได้แค่เพื่อนแล้วล่ะค่ะ7เหรียญมันก็นิ่งหรือแปลว่าอาจจะกลับมาเพราะเรื่องผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่ยังมีผลประโยชน์ต่อกันไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น4ถ้วยนะคะ มันก็แปลว่าความผิดหวังนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยในเดือนนี้ยังไม่ชัดเจนในการที่จะกลับมาแล้ว คุณกับคนรักที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นี่ก็คือไพ่สรุปออกมาประมาณนี้นะคะค่ะอาจารย์ขอจบคำ พยากรณ์ ความรักของคนวันศุกร์นะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ